สวัสดีครับ พี่น้องชาวสื่อโซเชียลมีเดียทุกประเภทนะครับ นี่คือสถานีแบบวุดวุดครับ ช่วงนี้ขอนำเสนอช่วง Direct Sale ครับ เลยช่วงขายของครับ วันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอคือสติกเกอร์แบบวุดวุดครับ มีทั้งหมด สอง เวอร์ชันครับ เป็นสติกเกอร์แบบวุดวุดในโหมดของ หนึ่งคำทักทายครับ หัวข้อกราฟิกแบบวุดวุดครับ ก็เป็นในเรื่องราวของกราฟิกแบบง่ายๆ อุดหนุนสติกเกอร์ของเราเพื่อเป็นการสนับสนุนให้เราทำคลิปต่อๆไปครับ ขอฝากช่อง YouTube stationwutwut entertainment หรือสถานีแบบวุดวุดกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราครับ ก็ขอขอบคุณครับ